ไม่รู้จะทำยังไง ไม่อยากมี ขอบคุณครับโอ้โห ขอบคุณมากครับ ท่อนแรกก็หวังว่าจะให้แม่ช่วยซะหน่อย ยังไงนะฮะอ๋อขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับน้องไรอันกาดบัณฑิตที่รักทุกท่าน เพื่อนๆทุกท่านด้วยค่ะ วันนี้แอดมาทักทายกับทุกท่านตอนบ่ายๆของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกหก ค่ะ กับวันที่อากาศร้อนๆนะคะ แอดก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศร้อนจัดๆ บางทีก็ไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายเราเท่าไหร่นะคะ หลังจากแอดไม่ได้มาทักทายและอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวของน้องไรอันกาดบัณฑิต ลูกชายแห่งชาติของแม่ๆหลายวันเลยนะคะ วันนี้แอดมาพูดถึงงานเมื่อคืนที่ระยอง งานเทศกาลผลไม้สไตล์ตะพงของดีเมืองระยองค่ะ ที่ตลาดกลางผลไม้ตะพง อำเภอเมืองจังหวัดระยอง แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับไปกันเยอะมากๆ ไปให้กำลังใจลูกชายไรอันกาดบัณฑิต การต้อนรับอบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ ส่วนมาลัยปังๆเหมือนทุกครั้งเลย แอดชมไลฟ์สดจากน้าปานิภาประดิษฐ์คำ ชมจนจบไลฟ์เลยนะคะ ชมไปยิ้มไปด้วย และงานนี้ก็ยังมี มาลัยรัก มาลัยร่มนะคะ น่ารักมากๆเลย ซึ่งก็จะเข้ากับบรรยากาศช่วงเข้าหน้าฝนด้วยนะคะ น่ารักมากๆ แล้วก็มาลัยของลูกชาย ไม่แผ่วเลยนะคะ สำหรับความรักของแม่ๆที่มีให้สุดๆเลยนะคะ สำหรับคิวงานน้องไรอันกาดบัณฑิตหลังจากวันนี้ก็จะมีคิวไปอัดรายการไมค์หมดหนี้ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ค่ะ และต่อด้วย ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ น้องไรอันกาดบัณฑิตไปถ่ายละครค่ะ เพื่อที่จะได้มีผลงานการแสดงออกมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับและแม่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะคะ แอดก็เชื่อว่าแม่ๆทุกท่านก็คงจะรับทราบกันไปบ้างแล้วนะคะ แอดก็มาช่วยทบทวนอีกครั้งค่ะ คลิปนี้แอดขอขอบคุณน้าปานิภาประดิษฐ์คำเช่นเคยนะคะ ที่ได้นำคลิปและภาพเสียงมาลงให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านได้รับชมอีกครั้ง และแอดก็ขอขอบคุณ ทุกท่านทุกกำลังใจที่มีให้ช่องเจ๊เกียวสตอรี่ด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ ขอบคุณ เพื่อนๆด้วยค่ะ แอดก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันนะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ